ก็ยังทันได้หลายพี่น้อง สำหรับเหง้านี้ก็เป็นพันธุ์อีเหลืองนี่พันธุ์อีเหลืองนี่กันนี่กับพี่น้องคะสำหรับเหง้านี้ก็เป็นพันธุ์ห้วยบงเนาะหัวเพิ่นก็แตกหัวอยู่ในระดับหนึ่งอะค่ะนี่เหง้านี้ก็ขุดได้สี่หัวห้าหัวพี่น้องคะอันนี้ก็เป็นพันธุ์เกล็ดมังกรค่ะขุดเบิ่งหัวแล้วหัวเพิ่นเนี่ยมีมีหัวซ้ำนี่แหละค่ะนี่หลักๆที่เห็นเด้อสวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วค่ะมื้อนี้กับคลิปนี้ลูกอีสาน Channel กะพาพี่น้องมาเช็คระบบหัวของมันสำปะหลังไห่นาหรือว่ามันปังเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นก็อายุได้ทั้งเบิดสามเดือนแล้วพี่น้อง สำหรับ มันสำปะหลังไห่นาที่ลูกอีสานเอามาปลูกอยู่ในแปลงนี้ก็จะมีทั้งพันธุ์เกล็ดมังกร พันธุ์ห้วยบงแล้วก็ พันธุ์อีเหลืองพี่น้องต้นที่อยู่ตรงหน้าลูกอีสานนี่ก็เป็นพันธุ์อีเหลืองเด้อพี่น้องเด้อก้านเพิ่นเป็นสีชมพูยอดเพิ่นก็จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆจั่งซี้ล่ะค่ะมื้อนี้ลูกอีสานก็เลยว่าอยากจะมาลองเบิ่งหัวเพิ่นนะคะว่าสามเดือนนี่หัวเป็นจั่งใดแหน่ให้ปุ๋ยทางดินไปแล้วหนึ่งรอบพี่น้องก็เลยอยากจะมาเบิ่ง เพราะว่านับจากมื้อนี้เป็นต้นไปก็นับไปอีกสามเดือนค่ะเราก็สิได้ขุดมันสำปะหลังไห่นาแล้วก็เลยอยากมาเบิ่งว่า เป็นจั่งใดแหน่หัวเพิ่นพอมีหัวแหน่บ่นะคะก็เลยลองมาขวดเบิ่งกะก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ บ่ค่อยดกปานใดจ้ะแต่ว่าลูกอีสานก็เห็นอยู่หัวเพิ่นก็มีอยู่ค่ะนี่ นี่ก็อุปกรณ์ก็มีทัพพีนะคะ หัวเพิ่นก็มีอยู่พี่น้อง นี่ก็มุกอยู่เด้อค่ะหัวใหญ่อยู่เนี่ย สามเดือนเด้อพี่น้องจะมาเบิ่งใกล้ๆเด้อจ้ะ โอ้มีอยู่ค่ะนี่ เดี๋ยวค่อยๆขุดค่ะเดี๋ยวหัวเพิ่นจะขาด มันสำปะหลังไห่นาเราจะบ่เอาหุ่นมันเด้อพี่น้องเด้อบ่เอาหุ่นมัน เพราะว่าเป็นมันระยะสั้นเราจะต้องเซฟงบประมาณเราให้หลายที่สุดนะคะ ประหยัดงบประมาณต้นทุน ต่างๆนั่นล่ะ เราก็จะเอาแต่เงินนี่แหละส่วนไปซื้อปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ มาใส่มันเรา นอกจากนั้นเราก็เฮ็ดเอา ไถกบเราก็เฮ็ดเอาหว่านปุ๋ยเราก็บ่จ้างเราก็หว่านเอาพี่น้อง เดี๋ยวลูกอีสานขวดเบิ่งอีกก่อน มันผีมีหัวบ่ โอ้ มาพี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆบาดนี้จ้ามาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งทางพี่นี่มาเบิ่งทางพี่ค่ะทางพี่ พี่น้องคะมันสำปะหลังตัวนี้คือสองเดือนเต็มเด้อพี่น้องเด้อสิเข้าหาสามเดือนนี่จ้ะ นี่ สองเดือนโอ้หัวเพิ่นได้ส่ำนี้ผ่านอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งด้ามทัพพีเด้ออันนี้คือทัพพีสีดำๆนี่พี่น้องหัวมันตอนนี้หัวมันเฮาก็จะใหญ่ใหญ่กว่าทัพพีที่ลูกอีสาน CHANNEL ถืออยู่จ้ะ เดี๋ยวสิง้างหม้องนี้ออกอีกให้พี่น้องได้เห็นหัวเพิ่นอีกจักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลังไห่นาอันเพิ่นก็อายุได้ทั้งเบิดสองเดือนเต็มเด้อพี่น้องเด้อกำลังจะย่างเข้าสามเดือนจ้ะหัวเพิ่นเหงานี่ก็มีทั้งเบิดห้าหัวพี่น้องกะนี่ละต้องท่าเวลานับไปอีกจักสามเดือนเฮาก็จั่งจะขุดไปขายเด้อค่ะเด้อเวลาขายเฮาก็จะขายในราคามันรวมนี่แหละค่ะบ่ได้วัดเปอร์เซ็นต์แป้งมันอายุสั้นเนาะเปอร์เซ็นต์แป้งก็ยังทันได้หลายพี่น้อง สำหรับเหงานี่ก็เป็นพันธุ์อีเหลืองนี่พันธุ์อีเหลืองนี่ก็นี่ก็เป็นเหงาเก่าเพิ่น ท่อนพันธุ์เก่าเพิ่นที่เราเอามาปลูกจ้ะ พี่ อีกหัวหนึ่งพี่น้องลูกอีสานลืมแนมบ่เห็น นี่อีกหัวหนึ่งเพิ่น โดดฝ่าอยู่เทิงพี่นี่ โอ้อันนี้ก็หัวใหญ่คือกัน ผ่านอยู่พี่น้องจ้านี่ล่ะ ก็มาเช็คระบบหัวให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าความก้าวหน้ามันสำปะหลังเป็นจั่งใดแหน่อายุครบ สองเดือนกว่า เนี่ยนี่ล่ะหัวเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวอดใจรออีกจักหน่อยเดี๋ยวเราก็สิได้ขุดมันสำปะหลังแล้วก็จั่งสิได้มาถอนหัวโซ่ให้พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับบัดนี้พี่น้องคะสำหรับ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ห้วยบงเด้อพี่น้องเด้อห้วยบงนี่เบิ่งติล่ะใบเพิ่นก็จะเขียวนะคะยอดก็จะเป็นสีเขียวอ่อนพี่น้องนี่ บัดนี้เดี๋ยวลูกอีสาน CHANNEL สิมาพี่น้องให้เบิ่งหัว ระยะเวลาส่ำกัน เวลาเวลาการปลูกส่ำกันให้ปุ๋ยพร้อมกันหัวเพิ่นสิแตกต่างกันบ่ นี่ก็มีหัวคือกันเด้พี่น้องพู้น โอ้ดินหม้องนี้เป็นแก่นๆเนาะ มันสำปะหลังบ่มักดินแก่นเด้อพี่น้องเด้อ คันดินแก่นแล้วปึ๊บหัวเพิ่นนี่สิหาอาหารยากโลดตั่ว ใบจะดกค่ะคันแม่นพันธุ์ห้วยบงนี่ ใบหนา มาลุ้นเบิ่งว่าหัวเพิ่นสิมีบ่ ไสล่ะพี่น้องเออมีอยู่นี่ พี่น้องคะสำหรับเงานี้ก็เป็นพันธุ์ห้วยบงเนาะ ยอดเพิ่นสิสีเขียวๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก้านใบคันแม่นเป็นก้านใบที่ติดยอดนี่ก็สิเป็นสีเขียวอ่อน บัดนี้สิมาเปรียบเทียบหัวให้พี่น้องเบิ่งนี่หัวเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ หัวเพิ่นจะเป็นเปลือกสีใสๆพี่น้องเห็นอยู่บ่คะเดี๋ยวเอาใบไม้ขึ้นก่อนนั่นน่ะ หัวเพิ่นก็แตกหัวอยู่ในระดับหนึ่งอะค่ะนี่เงานี่ก็ขุดได้สี่หัวห้าหัว แต่ว่าลูกอีสาน CHANNEL บ่ได้ขุดฝั่งพู้นนะคะ ดินหม้องนี้ค่อนข้างแก่น ก็เลยบ่ขุดลงไปลึกย้านถูกหัวเพิ่นขาดพี่น้องนี่ก็มีหัวอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นมันไร่นาอายุสองเดือนกำลังสิเข้าสามเดือนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ลูกอีสาน CHANNEL สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งอยู่ในแปลงเดียวกันนี่ละจ้าไปเบิ่งเลยค่ะว่าสิเป็นสายพันธุ์หยังค่ะ เดี๋ยวถมไว้ก่อน พี่น้องคะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์เกล็ดมังกรค่ะก็ปลูกอยู่ในแปลงเดียวกันนี่ละจ้าก้าน ก้านเพิ่นจะเป็นสีแหล่ๆนี่สีสีแดงอมม่วงแบบจั่งซี้อะพี่น้อง ยอดก็จะเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆพันธุ์เกษตรศาสตร์เด้อค่ะ แต่ว่าก็จะแตกต่างกันตรงตรงเนี้ยก้านใบเพิ่น วันนี้ลูกอีสาน CHANNEL ก็สิ ขุดหัวให้พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดแหน่หัวเพิ่นน่ะ สิส่ำหมู่บ่ โอ้หญ้าหวายพี่น้อง พี่น้อง อันนี้เด้อจ้ะก็จะเป็นหัวมันพันธุ์เกล็ดมังกรที่ปลูกอยู่ในแปลงเดียวกัน ระยะเวลาส่ำกันกับอีเหลืองกับห้วยบง บัดพอลูกอีสาน CHANNEL มาขุดเบิ่งหัวแล้ว หัวเพิ่นเนี่ยมีมีหัวส่ำนี้ล่ะค่ะนี่หลักๆที่เห็นเด้อแต่ว่าอีกฝั่งพุ่นยังบ่ได้ขุดแต่ว่าก็เบิ่งๆแล้วดินแก่นนะคะ หัวก็น่าจะบ่ไป อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นหัวออกส่ำนี้ก็ญ้อนว่าเพิ่นเป็นมันสามพี่น้องปกติท่อนท่อนหลักเพิ่นที่ปลูกเทื่อแรกอาจจะเป็นตัวนี้นะคะ หัวเพิ่นเกิดรุ่นเกิดช้าหัวเพิ่นก็เลยออกมาส่ำนี้พี่น้อง ลูกอีสาน CHANNEL ก็เลยสันนิษฐานว่ามันพันธุ์เกล็ดมังกรนี่ ก็น่าจะเหมาะกับการปลูกเฮ็ดเป็นมันไร่มากกว่าที่จะมาปลูกในไร่นาเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ลูกอีสาน CHANNEL ก็ได้มาเปรียบเทียบมันแต่ละสายพันธุ์ให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องประกอบกับการตัดสินใจของพี่น้องนั่นล่ะว่าคันสิปลูกมันไร่นาพี่น้องควรจะเลือกสายพันธุ์ใด แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วสายพันธุ์หยังก็ปลูกได้เบิดพี่น้องขอแต่แค่ว่า ให้เราประหยัดต้นทุนแล้วก็งบประมาณ เพราะว่าปลูกมันไร่นานี่เราใช้ระยะเวลาบ่โดนเนาะแค่ห้าเดือน ลงทุนให้น้อยที่สุดพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้จะฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าก็จะมาพ้อกันอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน CHANNEL เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ